Miracle Morning Podcast เพิ่มพลังคนทำงาน บทความดีๆใน 5 นาที อสังหาสร้างอาชีพ EP 192 อย่าเสียเวลาหลีกเลี่ยงที่จะแก้ปัญหา Miracle Morning Podcast เพิ่มพลังคนทำงาน บทความดีๆใน 5 นาที อสังหาสร้างอาชีพ EP 192 บทความนี้ครับเป็นคำพูดของคุณโทนี่ โรบินครับซึ่งเป็นนักพูดนักสร้างแรงบันดาลใจชื่อดังของโลกนี้เองนะครับ ปัญหาเนี่ยมีอยู่ 2 ประเภท คือปัญหาที่เกิดขึ้นเพื่อให้เราแก้และปัญหาที่เราไม่สามารถแก้ได้ และต้องปล่อยวางกับมัน แต่ส่วนใหญ่แล้วปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยเราย่อมสามารถแก้ไขจัดการหรือทำอะไรสักอย่างกับมันได้ครับเพื่อนๆ มันต้องมีทางออกและวิถีทาง แม้จะเป็นวิธีที่ยากมีอุปสรรค หรือเป็นวิธีที่เราเนี่ยไม่อยากทำแต่เราก็ต้องยอมรับและยอมทำเพราะไม่อย่างนั้นมันคงไม่ใช่วิธีแก้ปัญหา แน่นอนว่าไม่มีใครอยากมีปัญหา แต่เราต้องเข้าใจว่าเป็นเรื่องปกติที่ปัญหาจะต้องเกิดขึ้นในชีวิตคนเรา จริงไหมบางครั้งเนี่ยเราอาจจะรู้สึกข้องใจว่าทำไมปัญหานั้นต้องเกิดขึ้น หรือรู้สึกว่ามันไม่ยุติธรรมที่บางสิ่งเกิดขึ้นกับเรา เพราะมันไม่ใช่ความผิดของเรา แต่เป็นความผิดของใครหรืออะไรก็ตามแต่ แต่ถามว่าการโยนความผิดไปให้คนอื่น หรือสิ่งอื่น แม้จะเป็นเรื่องจริงนั้นสามารถช่วยอะไรดีขึ้นได้หรือไม่ ถึงแม้เราจะไม่ยอมเอาตัวเองเข้าไปมีส่วนรับผิดชอบ หรือเมินเฉยกับปัญหานั้น สิ่งที่เกิดขึ้นมันก็ยังเป็นปัญหาของเรา และมันก็ยังอยู่ในชีวิตเรา ไม่มีใครที่จะช่วยให้ปัญหานั้นจบลงได้ นอกจากตัวเราเองที่ต้องเผชิญหน้ารับผิดชอบ และแก้ปัญหาให้จบไปด้วยตนเองครับ ในชีวิตนี้เราไม่สามารถหาเหตุผลให้กับทุกสิ่งที่เกิดขึ้น ว่าทำไมมันถึงเกิดขึ้น แต่ที่แน่ๆก็คือมันเกิดขึ้นแล้ว เราก็ต้องรับผิดชอบมันเผชิญหน้ากับมัน และแก้ไขมันให้ผ่านพ้นไป ชีวิตไม่เคยยุติธรรมกับใครมากไปกว่าใครครับเพื่อนๆ เราทุกคนเนี่ยต่างก็เจอสิ่งที่ไม่ยุติธรรม จริงไหม เรื่องอะไรบ้างครับลองแชร์กันใต้คอมเมนต์นะฮะ สิ่งที่ไม่คาดคิดและสิ่งที่ไม่ควรจะเกิดขึ้นด้วยกันทั้งนั้น แต่สิ่งสำคัญก็คือชีวิตไม่เคยหยิบยื่นปัญหาที่ไม่มีทางออกหรือทางแก้ให้แก่เรา ถ้าเราคิดจะลุกขึ้นมารับผิดชอบปัญหาครับ ทุกอย่างจะต้องผ่านไปได้และผ่านไปได้ดี และความจริงแล้วปัญหาของเราก็คือ การไม่ยอมแก้ปัญหาหรือหลีกเลี่ยงที่จะแก้ปัญหานั่นเองครับเพื่อนๆ ที่ทำให้เราเนี่ยเสียเวลาและทำให้ชีวิตเราเนี่ยยากขึ้น ถ้าเราพร้อมและยินดีที่จะรับผิดชอบทุกปัญหาที่เกิดขึ้นในชีวิตเรา ชีวิตเราก็คงจะง่ายขึ้นอีกเยอะครับ จบลงแล้วนะครับ บทความดีๆใน episode นี้นะครับ ก็ง่ายๆเลยครับเพื่อนๆ อย่าไปเสียเวลานะครับ กับเรื่องบางเรื่องที่มันไม่ทำให้ชีวิตของเราดีขึ้นครับ เราจงใช้เวลาของเราที่มี ให้ดีที่สุด และผลลัพธ์ของการใช้เวลาที่ดี ก็จะทำให้ชีวิตเราเปลี่ยนแปลงและประสบความสำเร็จครับ ถ้าชอบไปกดไลค์นะครับ ใช่ให้กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับอสังหาสร้างอาชีพ พื้นที่ของคนพัฒนาตัวเองที่รักในการเรียนรู้แล้วพบกันใหม่ EP ต่อๆไปวันนี้กล่าวคำว่า สวัสดีครับ
เชื่อมโยงกับงานของเรา เพราะถ้าใครมี4ข้อนี้ ใครมี4ข้อนี้นะครับ คุณจะเห็นภาพอะไร ของการทำงานประจำ อีกเรื่องหนึ่ง mindset ของการทำธุรกิจอสังหา มันคือ